ก่ยังนี่นะ
โอเคแล้ว
บ่ไก่บ่หรือหยัง
ถ้าไปโรงเรียนก่อนเด้อ
อือตื่นแต่เช้าแท้น้อมานี่น้อมันตื่นแต่เช้าแท้เด้
ตื่นแต่เด็กค่ะติ
ตื่นแต่เด็กบ่
มันตื่นแต่เด็กอันนี้นั้นมัน
อีหยังนี่คืออั่นหัวใหญ่แท้นี่
หืม
หัวหยึงบ่หัวหยองบ่
บ่ได้ซ้ำบ่ได้นอนเลย
ไฟ Good morning นะพี่น้องเด้อ
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า
เอ้ยโอกาสสู่หน้ากล้องพี่น้อง เอ้ยกวนโอกาสสู่หน้ากล้อง
หน้าดำโพด เออพะแดมึงแม่อีได้แม่ว่าหน้าดำโพด
บ่หรอกฮะ มันก็ตื่นแต่เด็กแท้นี่บ่
สอนเมื่อคืนเลย
มานี่บ่ ท้าวขี้ร้ายนะ
ตั้งหน่อยขี่อูตั้งหน่อยขี่อัน ตั้งหน่อยนอน
ท้าวขี้ร้ายประจนภัยกับหญ้าเด้อมื้อนี้เด้อเจ้าเด้อ
อืมนี่อีกแล้ว
เด้อลูกเด้อ ท้าวขี้ร้ายเอ้ย
ต่อกันได้กับยาจ้ะเด้อ
ท้าวขี้ร้าย ท้าวมาน้อย
แม่สิลงคลายเครื่องเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
สบายดีปะลุงเนี่ยสบายดีปะลุงจ้า โอ้สบายดีปะลุงอ่ะสิหายแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อ จะอือจะเพียง
เออสิหายแล้วบัดนี้
แนวนี้พี่น้องเพิ่นสร้างอยู่หั่นแหละ
เอาเหยียดเหยียดเหยียด
บ่
เหยียดซื่อๆเหยียดก็ซื่อๆเลยนะ
อืม
เหยียดซื่อๆป้าคือมันชูงแต่ว่า มันสูงแต่ว่า
ท้าวขี้ร้ายเอ้ย เอ้ย เอ้ยขี้ร้าย
วันที่เศร้าปลายนี่เพิ่นก็ไปซักยาแล้ว
อืม
เพิ่นเจ็บตัวอีกแล้ว
อ้ายมันสิหายแล้วอันนี้
เพิ่นเจ็บตัวอีกแล้วเท้าเก็บไง เออ เออบายบาย สบายดีพี่น้อง
ได้ไหมอากาศอยู่พี่ เย็นอยู่บ่
เย็นอยู่กับบ่ปานใด
บ่เท่าบ้านเฮาเนาะ
กลัวบ้านเฮาอะ บ้านเฮาเย็นกว่า
อือ
หนาวกว่าบ้านเฮา ย่างไปส่องมันงัวมันกินหญ้า
บ่
คันซื้อเลี้ยงน่ะต้องหางัวงามกว่านี้
เฮาบ่ทันได้ผูกนะ
เออมันกินหญ้าอยู่อย่ามันปล่อยโลดซะ
เบิ่งอยู่เด้อ
คันนั้นเฮาสิซื้องัวเลี้ยงนะเฮาต้องเบิ่งงัว ให้มันงามกว่านี้ มันสิเกลี้ยงหน้ามันหน้ามันก็สิ งัวงามน่ะหน้ามันก็บ่เป็นแนวนี้คันว่าเถิก
บ่
อันนี้หน้ามันคืองัวคือกระเทยคือตัวใหญ่
บ่อันนี้นั่น เห็นมันถูกนะเราก็เลยซื้อ
ก็ถืออยู่ค่ะ นี่
มันน่ะ
เพื่อมันใหญ่
เผื่อมันใหญ่ก็สิสิบ่ได้บ่สัก สามพัน หรือ สี่พัน
<laughs> ได้อยู่ดอก
อือ
อันงัวกูมื้อก็บ่ แพงปานใดมันก็เป็นราคาไป
ไปย่างไปเบิ่งอีกไป
หากงัวแม่น่ะสิได้แม่ย่างให้เลย
ไป
มันมักกินหญ้าทั้งที
บ่
อันนี้จะคืองัวหิวนมคืองัวบ่มีแม่
งัวหลอดบ่
จะคืองัวหลอดท้องป่องๆแม่มันเฒ่าบ่ แม่มันน่ะเขาแยกขายบ่ฮู้เลย
อืม
นี่คือลูกงัวเฒ่างัว แบบงัวบ่อิ่มหญ้านี่นะ นำ
อันนี้ก็
ฉีดฉีดยาถ่ายท้องฉีดยาถ่ายท้องให้แล้วแล้วก็ฉีดวิตามิน
เอ้าคือกลับมาอีกเนาะ
อืม
เป็นหยัง
มันเป็น
ในไส
ก็ค่อยบอก
ในไสไม่ได้ถาม
เหลือเลขสาม
โอ้ย
ถ้ามันเบิดข้างทางเด้
โอ้ย
มันบ่เบิดข้างทางนะ
มันบ่เบิด
<laughs> มัน ไป <laughs>
คักบ่แม่
อืม
อยากได้อีบ่
อยากได้อยู่แหล้วเนาะ เพิ่นอยากไปเพิ่นว่าไปสองมื้อแล้วเพิ่นว่า
โดยโดย มื้อนี้ฮะบ่ได้ไปเฮาบ่ได้อยู่มื้อนี้นะ อื้อเฮาสิไปอั่น
นี่มันมันมันจอกินน้ำหมองมันขาด
อืม
มา มาคืนนี่
บ่มีคนนอนกับลูกสาว แบะเลยเสียเลย <laughs> บ่มีคนนอนนั่นแหละ
อันนี้อยากเสียดายเด้
ลูกลูกเขยบ่อยู่อะลูกเขยไปแก่ข้าว มีแต่ผู้หญิงกับเด็กน้อย
อืมถ้าลูกไปก็เป็นผู้หญิงก็ยากเนาะ อืม อันเอาไพ่อะนะไพ่เซี่ยวนะไปไต่ให้มันนะ
ไฟคือเก่าแล้วคนกันเอง เออ
เออ อืม โอ้ ลึกเนาะ คน แต่เสียดายเบะเด้
มีไฟมันเห็นก็มากมันยัง
มันมันเลือกเอาโลด
เออเลือกเอาโลดเออ
อันนี้มันงมเอายังหวะเนาะ
เออ
ห่วยถ้ามีไฟน่ะบักเช็คด่างก็ไผก็มักได้น่ะ
เออ
พระเจ้า อันผู้ไปขายตลาดอะในไสเลยตัวหนึ่งนะ ลูกเอามาซ้ำแล้วซ้ำอยู่ไส อยู่ปากซองโอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดบ้านข่อยแล้ว โอ้คักแล้วคักแล้วเขาสิไปเบิ่งอยู่ว่าซั่น
นี่เลยพี่น้องงัว งัวสองพันหาพี่น้องใส่ซื้อครับ ทีนี้มันมันถือกันก็เลยซื้อพี่น้อง อ่าแต่เป็นก็กำลังชีดปลายใหม่พี่น้อง อ่าพี่น้องมาเบิ่งน้องปลาก่อนพี่น้องเลยว่านี่ป้าบ่เฒ่าขึ้นหลายหลายพี่น้อง ตัวใหญ่ปลาปากปลานวลจันทร์พี่น้อง แล้วยังเห็นอยู่พี่น้องเห็นบ่ นี่ลงมา นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่หมดลง ปลาลายพี่น้อง มันเอาบ่ได้มันแห่พี่น้อง มันรักนะว่าง่ายมันดื้อ มันเอาบ่ได้ เอาแบบใดเนี่ย บ่อยู่ซื่อแล้วพี่น้องยายเตียง ดิ้นเด้อพี่น้องอันนี้มีเสียงเด้อพี่น้องให้ว่าออโต้บ่มีเสียง
ว่าแต่บู้ร้ายเนาะ
อืม ดื้อเด้อแนวนี้แอเด้อพี่น้องเด้อ ออโต้หน่อย ออโต้ลูกปลาไก่ โอ้ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เลยจมหาเนาะ ผู้สาวพ่อบ่ลูก ผู้สาวพ่อบ่ลูกอ๋อ ผู้สาวพ่ออยู่ไส หึ อยู่ไสบ่ดอก อยู่ไสผู้สาวพอเจ้าหูบ่ ฮะ อ้า
แล้ ว เรื่องผู้สาว
<laughs> อะไรพี่น้องอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณสมองสวรรค์เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ออโต้เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี กินนมแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ลูก หึ ออโต้แซ่บบ่ อยู่กับย่าได้มื้อนี้นะเจ้านะ ผจญภัยกับย่าได้มื้อนี้ เบิ่ง สิอั่นแอบย่าบ่น้อมื้อนี้เนาะ โอ้ยเท้าขี้ร้าย เรามา มาน้อย
รับเลย
บ่ได้รับนะ
บอก
มื่นตาอยู่ หากตาหิบคนตาหิบนะ
ยุงจนคือตัวใหญ่มันตายอ้าวยังเสือบ่มียุง